สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็มาเจอกันกับเจ๊ตุ๊กตาการยางอีกเช่นเคยนะคะ เจ๊ตุ๊กตาก็มาพร้อมกับคำว่า ดูคลิปจบทำได้แน่นอนนะจ๊ะนะจ๊ะ ตอนนี้เขาจับถอดประกอบยางรถบรรทุกขนาดเล็กนะคะ ตอนนี้ช่างของเราใช้หมากขีกสับยางให้ลงขอบก่อนนะพี่น้องเด้อ สองเส้นนะคะ แต่ว่ายางประเภทนี้ส่วนมากเขาก็จะใส่กระทะคิ้วนะคะ เห็นกระทะคิ้วที่วางอยู่ตรงโน้นไหมคะ นี่เขาซื้อกระทะมาใหม่นะคะ เขามาให้เราถอดประกอบนะจ๊ะ คือเขาใส่มาแบบ ยังไงอะแบบประหยัดงบเนาะ แล้วทีนี้ ร้านต่างๆเขาก็จะไม่ทำกันนะคะ เพราะว่าขอบมันแข็ง มันทำให้เครื่องของเขาพังได้นะคะ เป็นยาง 750 ขอบ 15 นะคะ นี่ ช่างของเราก็กำลังใช้เครื่องนะคะ จะออกไม่ออกไม่รู้นะคะ ใช้แรงทั้งหมดที่มี ดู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 พี่น้อง นี่ออกแล้วออกแล้วนะจ๊ะ ใช้เวลานานนิดนึงค่ะ และใครที่มีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับวิธีถอดยางและประกอบยางรถบรรทุกแบบมีคิ้วนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ถามเจ๊ตุ๊กตาไว้ได้นะจ๊ะ แล้วเจ๊ตุ๊กตาจะมาตอบเป็นคลิปวิดีโอจ้า อีกข้างหนึ่งนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะเอาออกเรามันมียางในนะคะ อันนี้เขาใช้ยางในจุ๊บสั้นนะคะ พี่น้อง แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นกระทะคิ้วต้องใส่ยางในจุ๊บยาวนะคะ แล้วก็มีรองคอด้วยนะ นี่อันนี้คือมากับรถนะจ๊ะ หลังจากนี้ก็จะถอดอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ถอดข้างล่าง ช่างมือใหม่หรือใครที่ชอบงานช่างแบบนี้ก็สามารถกดติดตามเจ๊ตุ๊กตาไว้ได้นะจ๊ะ แล้วจะไม่ผิดหวังจ้า เจ๊ตุ๊กตาจะสร้างสรรค์ผลงานดีๆ แบบนี้ออกมาให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกเรื่อยๆนะจ๊ะ มุมเดิมนะคะ ทาน้ำมันที่ขอบยางเหมือนเดิม หลังจากนี้ก็ล็อกไว้นะคะ แล้วก็ทำการงัดเสียบเหล็กงัดยางลงไปนะคะ นี่กดลงตัวล็อกล็อกเรียบร้อย จะออกไหมไม่รู้มาดูกันค่ะ นี่ ออกไหมอะพ่อใหญ่ มันแข็งนะคะ อ่ะ ออกนะคะ ออกแล้ว หลังจากนี้เราจะเอาไปประกอบใส่กระทะคิ้วกันนะจ๊ะ เป็นยายอากลากอากลากว่าพี่น้อง เริ่มมืดเริ่มค่ำแล้วนะคะ หลังจากนี้เขาก็จะแกะยางในนะคะยางในเป็นจุบยาวนะคะ ขันจุบยางให้แน่นนะคะ มันแหวนเขาทำมาเฉยๆแล้วพี่น้องแล้วเขาไม่ได้ขันให้นะ ก่อนที่จะไปประกอบเราต้องขันให้แน่นนะคะ รู้สึกจะเป็นเบอร์14นะคะ บางเส้นก็14บางเส้นก็17นะคะ ดูดีๆ ประกอบยางในเข้าไปแล้วก็ประกอบรองคอนะคะ ทีนี้รองคอใหม่นะจ๊ะ เขาไม่ได้เจาะรูมาให้เรานะจ๊ะ เราต้องเจาะรูเองนะคะ นี่หาแนวเจาะพี่น้อง ใช้ไขควงหรือเหล็กแหลมๆก็ได้นะคะ เจาะรู เพราะว่าเขาจะมาร์กตรงรูไว้ให้อยู่ จะทันมืดไหมไม่รู้นะคะ เพราะว่าเราประกอบสองเส้นเนาะ เจาะลงไปพ่อใหญ่ ดูกันไปทีละเส้นก็แล้วกันนะคะ ถ้าสองเส้นมันจะยาวไปเนาะ ดูทีละเส้นก็ได้ เขาประกอบรองคอเข้าไปแล้วนะคะ ต้องเร่งมือนะคะ ไม่งั้นไม่ทันนะคะ มันมืด มืดแล้วมันจะดูตรงคิ้วไม่ได้นะคะ มันก็จะก่อให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นบางอย่างนะคะ มาเราจะมางัดกระทะออกนะคะ กระทะใหม่มันก็จะงัดยากนิดนึงนะคะ มันแข็งเนาะ คิ้วกับกระทะมันติดกันมาก มันฝืดว่าง่ายๆว่ามันฝืดพี่น้อง มันบ่ทันได้ผ่านการใช้งานจักเทื่อมันก็จะฝืดแล้วก็งัดยากแหน่จักหน่อย อาจารย์ก็เริ่มหาไฟเลยนะคะเด้อมันมืดเด้อพี่น้อง นี่ ไฟส่องกบเด้อพี่น้อง กบบ่ได้ส่องจักเทื่อส่องแต่ยาง ไฟส่องกบนะคะ กบบ่ได้ส่องจักเทื่อส่องแต่ยางนี่ล่ะพี่น้อง เอางัดพ่อใหญ่งัดมันมืดแล้วเร็วๆเอาลุยปุดลุยปุดนะพี่น้อง ตาก็บ่เห็นหุงบาดนี่เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี่ลูกค้าก็ว่าบ่ทันได้นึ่งข้าวว่าซั่นว่า รีบๆหน่อยพ่อใหญ่ นี่ เริ่มแล้วนะคะ เริ่มออกแล้ว โอ้ย บังกล้องข่อยเบิดเลย นั่งลงเฮ็ดจั่งใดก็บ่ถนัดพี่น้อง ช่างผู้ใหญ่เนาะใช้เหล็กงัดยางสามตัวนะคะ สอดแล้วก็งัด จะงัดได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้ ได้ไหม มาลุ้นไปด้วยกันนะคะ นี่ ขนาดเขาทำทุกวันเขายังงัดยากเลยนะพี่น้องเด้อ มันหาจังหวะไม่ได้นะคะ มันมีร่อง มีล็อกอยู่นะ แต่ว่ามันเสียบไม่ได้ แล้วมันก็ไม่ขึ้น มันฝืด นี่ ออกมาแล้ว ออกมาแล้วนิดนึง ออกมาแล้วพี่น้อง นี่ ออกมาหรือยัง ออกมา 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 นี่ เคาะนะจ๊ะ เคาะ เคาะ เคาะปลายเหล็กงัดยางนะคะ นี่ออกมาแล้ว นี่คือคิ้วนะจ๊ะ เป็นวงกลมนะคะ หลังจากนี้เราก็จะทำการประกอบยางที่เราใส่ยางในใส่รองคอไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ยกยางมานะคะ กลิ้งกลิ้งกลิ้งมาแล้วก็หาจังหวะจุบยางนะคะ เสียบเข้าไปรูกระทะมันมีนะคะ มีรูที่ใส่จุบยางเข้าไปนะคะ เอาหันหันหันหา หันหรือว่าหมุนเด้อพี่น้องเด้อ บัดสิว่าอีหยังคือหัน เสียบเข้าไปแล้วยกเข้า ตบลงไปก็ลงว่าซั่นว่า เฮ้ย แหย่นะคะ แหย่ยางในเข้าไป เอา เฮ็ดจั่งใดละบาดเนี่ย จุกบ่โพ พี่น้อง เอาประกอบคิ้วก่อนนะคะ จุบไว้ทีหลังนะจ๊ะ เอา เหยียบลงไปให้ลงล็อกก่อน ใช้ค้อนเคาะนะคะ เคาะสีแห้งๆ หน่อยจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ให้มันเข้าดีๆ เวลาเติมลมมันค่อยบ่มีปัญหาเด้อจ้า ปัญหาหยังวะติ ปัญหาของการคิ้วดีดออกพี่น้อง นี่แหละคือปัญหาของกระทะคิ้ว แหย่จุบยางลงไปนะคะ เมื่อกี้มันไม่ขึ้นนะ ไม่ขึ้นแล้วมันก็จะเติมลมไม่ได้นะ ใส่เหล็กงัดยางยู้หัวมันไป นี่ ใส่เหล็กงัดยางยู้เข้าไปนะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะ หลังจากนี้ก็กลับทางนะคะ กลับทางมาเคาะคิ้วเหมือนเดิม แล้วก็จะทำการเติมลมนะคะ เติมส่ำใดส่ำหนึ่งก็พอนะพี่น้อง เวลาใช้งานให้เพิ่นมาเติมใหม่ อันนี้เพิ่นจะเติมไปประกอบล้อนะคะเนาะ นี่หลังจากนี้ก็ใช้หัวเป่านะคะ เป่าเข้าไป ให้มันดีดตบจักหน่อยเด้อพี่น้อง นั่นซ่างข้อยก็ตกใจแล้วมันดีดบัดนี้ เคาะพี่น้อง เคาะบัดนี้ เคาะให้มันแกบ แกบหมายถึงสนิทนะคะ หลังจากนี้เราก็จะทำการขันศรและเติมลมให้เรียบร้อยนะคะ คลิปนี้เจ๊ตุ๊กตาก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า